อีบ้านี่นี่แกทำอะไรของแก
เอาผู้กันหิวผู้กันกิน
โอ๊ย นี่แกฟังฉันให้ดีๆนะของพวกเนี้ยมันเป็นของดีฉันไม่ได้เอามาไว้ให้แกกินถึงแกจะอุ้มท้องลูกของเก่งอยู่เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าแกจะทำอะไรตามใจชอบได้นะ แล้วถ้าแกหิวมากเนี่ยแกก็ไปกินข้าวกับน้ำปลาหลังบ้านไป ไปสิ ไปไป สร้อยนี้ใครให้แกฮะเก่งให้แกงั้นเหรอ
เก่งของเก่ง
ทำไมเก่งถึงซื้อสร้อยให้มันหรือเก่งชอบมัน แต่คงไม่ใช่แบบนั้นหรอกเก่งคงแค่สงสารมันมากกว่าคนบ้าแบบมันเก่งจะรักลงได้ยังไง นี่ ยืนโง่อยู่ทำไมล่ะใส่หัวไปสิ ใคร
คุณมีหยกจำผมได้หรือเปล่าครับ
นี่ แก ไหนแกบอกว่าจ่าย200,000แล้วจบแล้วไงไม่เจอกันอีกแล้วนี่
แหมก็ช่วงเนี้ยข้าวของมันแพงอะไรก็แพงอะครับคุณมีหยก200,000เนี่ยใช้แป๊บเดียวมันก็หมดแล้ว วันนี้ผมก็เลยมาขอเงินเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้นะครับ ผมกลัวว่าไอ้เรื่องที่ผู้การเป็นเมียผมเนี่ยจะถึงหูสามีคุณแน่นอน
โอ๊ยฉันไม่มีเงินหรอกถ้าแกอยากได้เงินเนี่ยแกก็รอเด็กคลอดก่อนเพราะว่าตอนนี้เด็กไม่คลอดฉันก็ไม่มีเงินมรดกทั้งนั้นแหละถ้าฉันได้เงินมาเนี่ยฉันจะแบ่งให้ละกัน
ถ้าตอนนี้ยังไม่มีเงินเนี่ย ก็ต้องหาอะไรอย่างอื่นมาขัดก่อนนะ
นี่ แกหมายความว่าไงอะ
เราทำสัญญากันแล้วนะครับคุณมีหยกคนสวย เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณโกงมรดกเงินที่ผมจะต้องได้เนี่ย เรื่องผู้กันกับเรื่องที่คุณมานอนกับผมเนี่ย ถึงหูสามีคุณแน่นอนนะครับ
ทำอะไรอยู่เหรอคะเก่ง
<laughs> ไม่มีอะไรหรอก ผมก็กำลังจัดการเรื่องมรดกให้เรียบร้อยนะ
นี่คุณกำลังจัดการเรื่องสมบัติทั้งหมดให้ฉันอยู่ใช่ไหมคะ มาค่ะคุณทนาย ฉันต้องเซ็นตรงไหนบ้างคะ เอามาเลยค่ะ ฉันพร้อมมาก
ไม่มีของคุณมีหยกครับ มีแต่ คุณผู้กันครับ
หมายความว่าไงอะคะ มันจะเป็นผู้กันได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อฉันเนี่ยต้องเป็นคนได้สมบัติทั้งหมดไม่ใช่มัน
ก็หมายความว่ามรดกของผมทั้งหมด ผมยกให้ผู้กันกับลูก ไม่ใช่คุณไงล่ะ
จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อ อีผู้กันเนี่ยมันเป็นแค่คนอุ้มบุญ ส่วนมีหยกเนี่ยเป็นภรรยาของคุณ มีหยกก็ต้องได้สมบัติทั้งหมดสิคะ แล้วทำไมคุณถึงแบบ
เพราะผมต้องการจะหย่ากับคุณ ผมรักผู้กันก็จริงๆแล้วล่ะ
ฮะ รักงั้นเหรอ กับอีบ้าแบบนี้เนี่ยนะ
ทำไมเหรอมิโย การที่ผมจะรักผู้หญิงคนหนึ่ง ที่สมองไม่ได้คิดแต่เรื่องเงินแบบคุณ แล้วผมผิดตรงไหนล่ะ ผมมาคิดดูแล้ว การที่คุณอยากได้คนอุ้มบุญ เพราะคุณอยากจะมีลูก เพื่อฮุบสมบัติไว้ไงล่ะ แล้วการที่ผมจะเลือกผู้หญิง ที่เขาเห็นค่าผมจริงๆผมผิดตรงไหนล่ะมิโย
อีผู้กัน นอกจากแกจะเป็นบ้าแล้วแกจะมาอ่อยผัวใช่ไหม
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ามาแตะต้องตัวผู้กันอีก แล้วก็รีบเก็บข้าวของ ออกมาจากบ้านหลังนี้ซะ เพราะคนที่จะเป็นเจ้าของบ้านคนต่อไป คือผู้กัน ไม่ใช่คุณ ไปเถอะผู้กัน
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมต้องเป็นแบบนี้
อีกนิดเดียว เราก็จะได้เจอกันแล้วนะลูก อดทนอีกนิดนะ
ใครจะไปรู้นะ ว่าคุณจะแกล้งเป็นบ้า เพื่อให้หลุดพ้น จากชีวิตที่ทรมานแบบนั้น
แม็กสามีเก่าของฉัน เขาทำร้ายฉันตอนที่ฉันกำลังท้อง จนฉันต้องเสียลูกไป ฉันเสียใจมาก ฉันพยายามที่จะเลิกกับเขา แต่เขาไม่ยอมเลิกกับฉัน ฉันก็เลยต้องแกล้งเป็นบ้า สติไม่ดี เพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งรับรู้อะไรอีก แล้วก็อีกอย่างเพื่อที่เขาจะได้ออกไปจากชีวิตของฉัน ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ไม่รังเกียจฉัน แถมยังอยากจะดูแลชีวิตฉันอีก
นี่ถ้าผมไม่ได้อยากพาคุณไปรักษา ผมก็คงไม่รู้ ว่าคุณปกติทุกอย่าง แค่มีแผลเป็นลึกๆในใจแค่นั้นเอง
แต่แผลเป็นของฉันเนี่ย มันหายได้เพราะว่าคุณเลยนะคะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสฉัน ให้โอกาสให้ฉันได้มีชีวิตใหม่ แต่พูดไปฉันก็อดสงสารเมียยกไม่ได้เลยจริงๆ
ไม่เป็นไรนะผู้กันไม่ต้องคิดมากหรอก มีหยกเขารักแค่เงินของผม สนใจแต่เงินโดยไม่สนผิดถูก ผมให้คนติดตามดูมีหยกตลอด แล้วทุกอย่างที่มีหยกทำ มันก็ทำให้ผมมั่นใจ ว่าการที่ผมเลือกคุณเนี่ย เป็นทางที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
<laughs> นี่คุณจะบอกว่าคุณท้องกับผมงั้นเหรอคุณมีหยก
ใช่ ก็ฉันไม่เคยนอนกับใครเลย นอกจากแกคนเดียวอ่ะ เพราะงั้นฉันก็ต้องท้องกับแกสิ
แล้วคุณมาบอกผมทำไม คุณต้องการอะไร
นี่ ฉันก็ต้องการให้แกรับผิดชอบลูกกับฉันไง
<laughs> นี่คุณคิดว่าผมจะรับผิดชอบงั้นเหรอ <laughs> คุณแหกตาดูเสื้อผ้าที่ผมใส่กลับบ้านผมก่อนดิ ตัวคนเดียวผมยังจะเอาไม่รอดเลยคิดว่าผมจะรับภาระของคุณเนี่ยมาเพิ่มให้โง่เหรอ
ไอ้สารเลว แกต้องรับผิดชอบฉันกับลูกสิ ทำไมแกพูดแบบนี้อะ หมามันยังรักลูกของมัน แต่แกเป็นคน แกก็ควรจะมีสำนึกบ้างสิ
นี่หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นน่ะไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตัวคุณเองทั้งนั้นน่ะ ไอ้เรื่องที่คุณหิวเงินมันเป็นเพราะคุณทั้งนั้นเลย รีบออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่ผมจะหมดความอดทน ออกไป นี่ถ้ายังไม่ออกไปเนี่ยได้เจ็บตัวแน่